สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ มาพบกับเพื่อนๆในปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวครับ หลังพายุโนรูครับ เพื่อนๆครับ นี่คือสวนของบ้านพันไม้พอเพียงครับ น้ำท่วมเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะมากู้ชีวิตต้นไม้ของเรานะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างครับ มาเลยครับ อุ้ย อันดับแรกครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ เอาเอาเอาก่อนอึ๊บ เพื่อนครับ มีน้ำครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ สบู่เลือดครับ <laughs> ว่านสบู่เลือดครับ ใบขาดเต็มเลยอ่ะ มีน้ำก่อนมีน้ำก่อน เพื่อนๆมาทางนี้เลยครับ โอ้กล้วยไม้เรา นี่ครับเพื่อนๆ กล้วยไม้ของเราครับ จมน้ำ กู้ชีวิตกล้วยไม้ก่อนครับ อืม อันนี้ช้างง้าวครับ อันนี้ช้างง้าวครับเพื่อนๆ อันนี้พี่ชายที่ใจดีให้มาจาก จังหวัดอะไรนะ ชัยภูมิครับ โอเค อันนี้ช้าง ช้างใหญ่ ช้างเผือกครับ อ้าว ช่วยชีวิตต้นไม้กันครับเพื่อนๆ โอเค น้ำน่าจะทรงๆแล้วครับ เรามาดูด้านบ้านของบ้านพันไม้พอเพียงกันครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ น่าเสียดายมากมะละกอกำลังออกผลเลยครับ เหี่ยวแล้ว น่าจะไม่รอดครับ มาดูเพื่อนๆ ถั่วบราซิล ถั่วบราซิลเจอน้ำเป็นอย่างไรบ้างครับ โอเคครับ ถั่วบราซิลทนน้ำได้ นี่นะครับ กำลังแผ่และออกดอกสวยงาม ถั่วบราซิลครับ
นี่
ระวังล้มนะลูก นี่ครับ น้ำท่วม ยาวเลย เอ๊ะ
พ่ออุ้มหนูหน่อย
ครับผม เอ๊ะโซนนี้ทำไม เขาถึงเผาตายนะเดี๋ยวมาดูก่อน
ชอบเล่นน้ำ มามาดิ เราจะ กระทืบน้ำ
กฤษณาครับเพื่อนๆ อันนี้คือ กระชายดำครับ อึ๊บ อืม กระชายดำกฤษณาครับ กฤษณาอยู่ที่สูงก่อนนะ กับผีเขาควายครับ อันนี้ผักอีนุนครับ นี่คือปาล์มอาซากิ นะครับ กับพีเขาควายครับ อืม จะคว่ำไหม กฤษณาครับ อันนี้เร็วหอมครับผม อันนี้ชะมวงเพื่อนๆ ชะมวงหรือส้มงวงครับ ปาล์มเขาทนได้อยู่ ปล่อยเขาเลย ชะมวงครับ มาเรามาดูทางนี้กันครับ มะตูมครับ กระสังครับ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่กระสังนะเพื่อนๆ อันนี้คือ ต้นที่เขาทำกีตาร์อะไรนะ มะฮอกกานีครับมะฮอกกานีนี่ก็เราลองเพาะเม็ดดู เพาะหลายสิบต้นครับเป็นมาอยู่ต้นหนึ่ง เพาะเองครับ มะฮอกกานี แล้วก็ ปาล์มอาซากิมี เพื่อนๆมาดูนี่ครับ ของแพงของสวนเราฮะ ภูมิใจนำเสนอมาก ภูพานเฮครับ โอ้ยรากไปแล้วอะ ภูพานเฮ เดี๋ยวเนี่ยครับจะได้ลงละจะได้ลงดินแล้ว แรงเนี่ยครับ เลี้ยงไว้ ภูพานเฮครับอันนี้แพงอันนี้แพงภูพานเฮแพง โอเค ที่เหลือก็เป็นยางนานะครับเพื่อนๆยางนานี่ทนได้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะคอแลน คอแลนเนี่ยทนน้ำอยู่แล้วครับ มะปรางมะยงชิดเพาะเมล็ดครับ โอเค เพื่อนๆบ้านพันไม้พอเพียงโอ้ยนี่มะละกอมะละกอ มะละกอนี่เราต้องนิดนึงครับ พี่เขาไม่ค่อยชอบน้ำ เซฟชีวิตมะละกอ ครับเพื่อนๆนี่ฮะรอยที่เราเดินมาเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ยังมีน้ำไหลอยู่ครับนี่ ไหลอ่อนไปด้านนู้นนะครับแสดงว่าน้ำยังมีไหลผ่านอยู่นะครับยังมีมวลน้ำด้านบนมาอยู่นะครับเพื่อนๆ ครับเรามาดูต้นกระเจียวกันครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งมีดอกหรือเปล่าครับ นี่ก็จะใกล้สู่ฤดูหนาวนะครับเขาก็จะเริ่มพักดอกแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นการฟอร์มต้นฟอร์มหัวแล้วครับดอกก็จะน้อยลงดอกก็จะไม่สวยอวบเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ได้เก็บของสามวันแล้ว ไม่มีดอกแล้วครับตัวนี้เพื่อนๆมา มาดูตรงนี้ต่อครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ ผักกูดครับ เจอน้ำอย่างนี้ผักกูดร่าเริงเลยเพื่อนๆนี่ ผักกูดแยกไว้ครับ กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งครับ อ๋อพี่ก็จมน้ำนะจมน้ำไม่เป็นไรเห็นไหมเพื่อนๆน้ำท่วมมันก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุเรียนครับ น้ำท่วมยังอยู่ได้ครับเดี๋ยวค่อยๆพูนดินขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดูไม้สวยงามต่างๆยังอยู่ได้ครับเพื่อนๆ ครับสำหรับน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเบื้องต้นนะครับหลังพายุโนรูเข้ามานะครับก็จะเริ่มมีอากาศหนาวแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ พบความเสียหายบางจุดนะครับที่แช่น้ำอยู่เราก็ยกขึ้นมาที่สูงก็คาดว่าพืชของเราคงไม่มีตายอะไรนะครับเนื่องจากเป็นพืชป่าพืชทนเนาะนะครับส่วนพืชสวนของเรานะครับก็จะมีช้ำบ้างนิดหน่อยนะครับเนื่องจากฝนตกเป็นเวลานานนะครับ วันนี้นะครับบ้านพันไม้พอเพียงนะครับมาสำรวจหลังถูกน้ำท่วมนะครับว่าเป็นอย่างไรน้ำท่วมสนุกไหมครับ
สนุก
สนุก วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับแล้วเราก็จะผ่านฤดูน้ำท่วมไปด้วยกันครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสวัสดีครับ